วิธีป้องกันกำจัดมดแมลงที่ชอบกัดกินใบอ่อน ยอดของต้นมะนาว วิธีการปราบเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย สาเหตุของโรคแคงเกอร์ ที่ทำให้ต้นมะนาว และผลของต้นมะนาวเสียหายทำง่ายๆวิธีนี้ได้ผลดีเลยครับ ตอนที่ต้นมะนาวเริ่มแตกยอดอ่อนใหม่ๆแบบนี้ครับ มดแมลงศัตรูพืชส่วนมากจะเข้าทำลาย มดแมลงนะครับ ส่วนมากก็จะกัดกินใบของต้นมะนาวทำให้ใบของต้นมะนาวเสียหาย เมื่อต้นมะนาวแตกใบอ่อน ส่วนมากมดแมลงพวกนี้ครับ จะกัดกินใบอ่อนทำให้ต้นมะนาวของเรานะครับ ที่แตกใบอ่อนใบเสียหาย และต่อไปนะครับ ต้นมะนาวนะครับ ที่แตกใบอ่อนแบบนี้ก็จะไม่ค่อยติดดอกด้วยครับ และในการปราบเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย สาเหตุของโรคแคงเกอร์นะครับสำหรับพืชตระกูลส้มอย่างต้นมะนาวนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.Channel นะครับ มีวิธีการทำให้ต้นมะนาวของเรานะครับปราศจากมดแมลงศัตรูพืชเข้าทำลาย กัดกินใบอ่อนนะครับ รวมทั้งปราบโรคแคงเกอร์แบบง่ายๆนะครับ และได้ผลดีเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวแล้ว ต้นมะนาวก็จะแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้ และพร้อมที่จะติดดอกและออกผลนะครับ แต่เมื่อต้นมะนาวแตกยอดอ่อนแบบนี้แล้ว มดแมลงศัตรูพืชชอบมากเลยครับ อย่างมดนะครับ หรือว่าแมลงหลาย ๆ ชนิด ชอบใบอ่อนของต้นมะนาว และกัดกินจนเสียหายนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมจะแถมด้วยวิธีการป้องกันเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่เกิดกับต้นมะนาว สาเหตุของโรคแคงเกอร์ และพืชตระกูลส้มทุกชนิดนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาใช้สิ่งนี้ซึ่งหาได้ง่าย บางท่านนะครับ อาจจะผลิตขึ้นใช้เอง แต่ถ้าใครผลิตขึ้นใช้เองไม่ได้นะครับ เราก็สั่งซื้อทางออนไลน์ หรือเราจะไปซื้อตามร้านการเกษตรใหญ่ๆ ก็มีขายนะครับ 1 ขวดใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ราคา 100 กว่าบาท แต่เราใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองครับ ในการใช้น้ำส้มควันไม้เพื่อไล่มดแมลงศัตรูพืช ที่จะมาทำให้ใบของต้นมะนาวอ่อนๆแบบนี้เสียหายนะครับ เราจะใช้โดยการฉีดพ่นนะครับ โดยการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ แค่ประมาณนะครับ 1 ฝา ต่อน้ำเปล่าประมาณ 10 ลิตรนะครับ สูตรนี้นะครับยังใช้ป้องกันโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ สาเหตุของโรคแคงเกอร์ ที่ทำให้ต้นมะนาวเสียหายรวมทั้งผลของต้นมะนาวก็จะไม่สวยด้วยครับ วิธีการฉีดพ่นนะครับ เมื่อต้นมะนาวของเรานะครับ แตกใบอ่อนมาแบบนี้แล้ว เราก็ใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับ โดยการใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีส่วนเล็กๆนะครับ ใช้เพียงกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ในการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นตอนช่วงเช้าก็ได้นะครับ ตอนแดดจัดๆจะดีมากนะครับ นี่ตอนแดดจัดๆจะดีมาก ในการฉีดพ่นไปที่ต้นมะนาวนะครับ เราจะฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วันนะครับ จนกว่าต้นมะนาวนะครับ ที่แตกใบอ่อนแบบนี้ ใบจะแก่ และเมื่อต้นมะนาวใบแก่แล้วนะครับ ส่วนมากมดแมลงก็จะไม่ค่อยเข้าทำลายกัดใบของต้นมะนาวนะครับ รวมทั้งเราก็ป้องกันโรคเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียให้กับต้นมะนาว ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคแคงเกอร์นะครับ และโรคเชื้อราแบบนี้นะครับทำให้ต้นมะนาวเสียหายได้ เราก็ฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับ ฉีดพ่นตอนช่วงเช้าตอนแดดจัดๆจะดีมาก และฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วันนะครับ จนกว่าต้นมะนาวของเรานะครับ ใบจะแก่ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.Channel ได้เลยครับ ในการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้นะครับ ไปที่ต้นมะนาวนะครับ เราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับ รวมทั้งมดแมลงที่เข้าทำลายต้นมะนาวก็จะอยู่ทั่วต้นมะนาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงฉีดพ่นให้ทั่วต้นมะนาว และต้นมะนาวในสวนทุกต้นด้วยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์กันนะครับ ในการป้องกันมดแมลง เข้าทำลายต้นมะนาวโดยเฉพาะใบอ่อนนะครับ เห็นมดไหมครับ นี่ครับมดพวกนี้นะครับ ตัวการแห่งการเกิดเพลี้ย และใบของต้นมะนาวอ่อนๆแบบนี้ เป็นอาหารอโนชะเลยครับของมด และแมลงต่างๆนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทยp.Channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับ วิธีการป้องกันมดแมลงนะครับ ที่กัดกินใบอ่อนของต้นมะนาว ที่เราตัดแต่งกิ่งใหม่ๆ ต้นมะนาวก็จะแตกยอดอ่อนแบบนี้ และต่อไปนะครับ ถ้าต้นมะนาวไม่มีมดแมลงมากัดใบอ่อนแบบนี้นะครับ ต้นมะนาวก็จะสมบูรณ์ พร้อมจะติดดอกและออกผลนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำ ได้ผลแน่นอนถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ อย่าลืมนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน ตอนช่วงเช้าตอนแดดจัดๆจะดีมากเลยครับ อย่าลืม